Forza สามห้าศูนย์ นะครับ อันนี้มาติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับ ตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ ตัวนี้เจาะรถนะครับ ดูแสงนะครับผม นี่แสงนะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำพร้อมกันครับ อันนี้ไฟหน้าเดิมนะ ต่ำ สูงต่ำพร้อมกันครับ ไฟสูงไฟพาสนะครับ ผมก็ตามมือเลยนะครับกระพริบได้ตามมือหรือเปิดค้างก็คือเปิดไฟสูงค้างนะครับ ไฟสูงก็คือไฟสูงนะครับ ไฟต่ำนะครับ สูงนะครับ เห็นไหมคนละตำแหน่งนะครับ หรือเราจะเปิดวิ่งแบบสูงต่ำพร้อมกันนะครับ ก็มีก็สวิตช์แยกกันนะครับ สวิตช์คนละส่วนกันนะครับ ต่ำสูงนะครับ อันนี้ก็คือกดที่รถนะครับ กดที่สวิตช์ของรถนะครับ อ่า แบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็สวิตช์ตัวนี้นะครับ ก็จะคุมต่ำแล้วก็สูงต่ำนะครับ อ่าสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ SUNBEAM คู่เดียวจบพร้อมประกัน หก เดือนเต็มทั้งระบบติดตั้งฟรีค่าแรง หนึ่ง ปีเต็มครับผม